ค่ะ อาเชยคางค่ะ ท่าประจำของหนูใช่ไหมคะ ตั้งแต่ในท้องใช่ไหมคะ เชยคางแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห จริตจะก้าน โอ้โห เอามือแตะหน้าเบาๆ มองกล้อง โอเค เชยคาง โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ เอามองกล้องยังมองกล้องอยู่ ค่ะ อาเชยคางค่ะ ท่าประจำของหนูใช่ไหมคะ ตั้งแต่ในท้องใช่ไหมคะ เชยคางแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห จริตจะก้าน โอ้โห เอามือแตะหน้าเบาๆ มองกล้อง โอเค เชยคาง โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ เอามองกล้องยังมองกล้องอยู่ ค่ะ อาเชยคางค่ะ ท่าประจำของหนูใช่ไหมคะ ตั้งแต่ในท้องใช่ไหมคะ เชยคางแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห จริตจะก้าน โอ้โห เอามือแตะหน้าเบาๆ มองกล้อง โอเค เชยคาง